ผัดพริกแกงหมูใส่หน่อไม้ดองค่ะ เมนูนี้เฮ็ดง่ายแล้วก็แซ่บแซ่บพี่น้อง รสชาติสิกลมกล่อมแฮงค่ะ เพราะว่ามีทั้งเปรี้ยว เผ็ด เค็ม หวาน รวมกันออกมานี่คือนัวเลยค่ะ เริ่มต้นที่ตั้งกระทะ เอาน้ำมันใส่ลงไปเล็กน้อยค่ะ ผัดพริกแกงเผ็ดสัก 2 ช้อนโต๊ะ ผัดให้ส่งกลิ่นหอมดีเลยค่ะ ใส่ทัพพียีๆ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ ค่ะ ประมาณนี้ได้แล้วค่ะ เอาหมูใส่ลงไป สิเป็นหมูสับ หรือว่าสามชั้น หรือว่าเนื้อหมูก็ได้ค่ะ แต่มื้อนี้สิใส่เป็นซี่โครงเนาะ เว้าง่ายๆ มักแทะมักแหนค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากับพริกแกง แล้วก็เอาหน่อไม้ดองใส่ลงไป หน่อไม้ดองนี่ล้างสะอาดแล้วค่ะ ย้านเค็มหรือว่าเปรี้ยวจนเกินไปนะ ก็เลยเอาไปล้างก่อน แล้วก็มาผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันกับพริกแกงค่ะ เอาน้ำใส่เล็กน้อย แล้วก็ปิดฝาไว้สัก 2-3 นาทีค่ะ ให้ซี่โครงหมูสุก แล้วก็ให้หน่อไม้ดองเซาขมนำค่ะ เปิดฝาหม้อแล้วก็คนทุกอย่างคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็มาปรุงรสเลย ใส่น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรสรสหมู แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ปิดฝาหม้ออบไว้อีกสักพักหนึ่งค่ะ ให้ซี่โครงหมูสุกจนร่อนเลยพี่น้อง หลังจากนั้นก็เอาพริกชี้ฟ้าแดงใส่ลงไปค่ะ เพิ่มสีสันให้กับข้าวเฮาน่ากินขึ้น ปิดท้ายด้วยโหระพากับใบมะกรูดฉีกค่ะ สิได้หอมๆ พี่น้อง สรุปว่าเมนูนี้มีรสชาติเผ็ด เปรี้ยว หวาน เค็มเนาะ แล้วก็มีกลิ่นหอมของพริกแกงเผ็ด มีกลิ่นหอมของใบโหระพา แล้วก็ใบมะกรูดฉีก กินกับข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่เข้ากันเลยพี่น้อง เบิ่งแล้วคิดอยากลองเฮ็ดตามเลยค่ะ เมนูนี้ก็การันตีว่าแซ่บแซ่บ เบิ่งแล้วถ้ามักถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปแหน่เด้อค่ะ ผัดพริกแกงหมูใส่หน่อไม้ดอง รสนัวๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาเด้อ มาเด้อ ไผอยากกินนำ แซ่บแซ่บ